สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งเอาไว้สำหรับให้ทุกๆคนนะคะที่ โดนคุณไสยกระทำนะคะ จะด้วยลมเพลมพัดก็ดีหรือด้วย คนที่เขาเจตนาทำกับเราก็ดีนะคะ ในที่นี้สิ่งที่แม่หมอจะให้ในคาถาในวันนี้คือ สำหรับคุณไสยมนต์ดำนะคะ ไม่ใช่คุณไสยขาวนะ คุณไสยมนต์ดำนี้ทำได้หลายแบบนะ และปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาจะทำแบบ เอ่อ เป็นศาสตร์เขมรขั้นสูงเนาะเขาเรียกว่าพวกยาสั่งหรือยาเบื่อ พวกที่เราไม่สามารถที่จะ เห็นของหรือจับต้องได้ไม่เหมือนพวกหุ่นรูปรอย ไม่เหมือนพวกที่เป็นตะขาบพวกที่เป็น กระทิง พวกที่เป็นปลาไหล พวกที่เป็นหนอนที่จะเข้ามาในตาม ตามนิมิตหรือตามความฝันแล้วให้เห็นว่าชอนชัยเข้าร่างกายนะ อันนี้จะเป็นลักษณะ ยาสั่งแบบที่มัน มากับอาหาร ที่เรากินไป ผสมกับอาหารนะน้ำผลไม้อะไรเงี้ย พวกตักฟักแตงทุกอย่างอาหารทุกอย่างได้หมดนะ แล้วอีกชนิดหนึ่งก็คือมาเป็นผงที่โรยมากับสายลม คือเขาอาจจะทำเป็นผงอะโรยหน้าบ้านคุณอะ แล้วมันก็จะมองไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไร หรืออีกลักษณะลักษณะหนึ่งคือลักษณะที่เป็นลมเพลมพัดอะที่เขาปล่อยของกันในวันสำคัญต่างๆเนาะ เออแม่หมอจะมีจะมีให้อยู่ อยู่สองสามบทสวดนะคะ อันนี้อันนี้บอกก่อนว่าสำหรับคนที่โดนของหรือว่าอยากจะป้องกันการไม่ให้ถูกของเนาะ คลิปนี้เป็นวิทยาทานที่มอบให้นะ เพราะแม่หมอเนี่ยมีหน้าที่ช่วยคนที่เขาโดนคุณไสยโดนของแบบเนี้ยมานานสามสิบกว่าปีเนาะ ถ้าหากว่าคุณโดน อ ของที่มากับอาหาร หรือคุณรู้สึกว่าเวลาคุณดื่มน้ำของใครสักคนหนึ่งเข้าไปแล้วอยู่ดีอาการคุณก็เริ่มเปลี่ยนนะอันนั้นคุณโดนโดนของยาสั่งนะคะ เวลาที่คุณกินอาหารเนี่ยให้คุณท่องคำว่าบทว่า ตะวะอะ อินะอุ ตะวินะ สะวิติ นะคะ ท่องบทนี้นะคะ ก่อนกินอาหารท่องในใจก็ได้นะคะ มันจะป้องกันไม่ให้ ฤทธิ์ของยาสั่งนะเข้าร่างกายคุณได้ บทสวดนี้ใช้ได้สำหรับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในศีลนะ อาจจะไม่ต้องปฏิบัติถึงขั้นสูงก็ได้ ก็คือเราเราอยู่ในศีลห้าเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นคนดี เราไม่ได้ทำชั่วอะไร บทสวดนี้ก็จะให้พุทธคุณกับคุณนะคะ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะ ตะวะอะ อินะอุ ตะวินะ สะวิตินะคะ ท่องประโยคนี้ท่องให้ขึ้นใจนะคะ อ่าทีนี้ถ้ากรณีที่คุณโดนคุณไสยไม่ว่าจะลมเพลมพัดก็ดี คุณไสยมหาเสน่ห์ก็ดี คุณไสยที่แบบว่าทำให้คุณ โชคร้ายอับปางในเรื่องการงานการเงินครอบครัวก็ดีถ้าคุณคิดว่าคุณโดนคุณไสยแล้วคุณอยากจะ ค่อยๆขับคุณไสยออกโดยที่คุณไม่รู้จะไปหาน้ำมนต์ที่ที่ไหนมาอาบไม่รู้จะไปหาอาจารย์ท่านไหนที่จะขับของให้คุณนะหรือว่าอยากจะได้คาถาที่ป้องกันพวกของเหล่านี้ไม่ให้เข้าตัว แม่หมอก็มีบทสวดให้นะคะบทสวดนี้สำหรับสวดเช้าและสวดเย็นนะคะเช้าหนึ่งรอบเย็นหนึ่งรอบคุณจะสวดเวลาไหนก็ได้และบทสวดนี้ก็ใช้ได้กับทุกๆคน ทุกๆคนที่ที่ไม่จำเป็นต้องถือศีลระดับสูงนะคะ ก็คือเป็นคนมีศีลห้าก็พอสวดเช้าสวดสวดเย็นนะคะส่วนนี้อ่ะถ้าใครจดทันก็จดถ้าจดไม่ทันก็เปิดคลิปฟังซ้ำได้นะคะให้สวดคำนี้นะคะ พุทโธพุทธังนกันตัง อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา สุขโตโหติกันตา โอเคนะคะคุณสวดบทเนี้ยเช้าเย็นสวดเวลาไหนก็ได้นะคะ มันจะป้องกันคุณไสยพวกภูตผีที่ไม่ดีไม่ให้มาเข้าใกล้คุณพวกวิญญาณต่างๆไม่ให้มาเข้าใกล้คุณแล้วก็ค่อยๆขับคุณไสยออกได้ อันนี้คือสองบทแรกนี่สำหรับ คนที่โดนไม่หนักนะคะคนที่โดนไม่หนักแล้วคนที่ปฏิบัติแบบว่าไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถือศีลขั้นสูงบรรลุอรหันต์นะคะ แต่สำหรับบทสวดหนึ่งบทสวดที่แม่หมอจะให้นี่เป็นบทสวด ขั้นสูงสำหรับคนที่ปฏิบัติถึงแล้วเท่านั้นคือมีองค์มหาเทพอยู่กับคุณและคุณเปิดรับองค์ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีองค์มหาเทพไม่ต่ำกว่าห้าองค์นะคะจะเป็น พระสังฆจาย พระแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่สรัสวดีพระแม่กาลี พระแม่รัศมี พระศิวะพระนารายณ์พระพรหม ก็ได้นะคะพระพิฆเนศองค์ชายองค์หญิง คือต้องเป็นระดับมหาเทพนะคะไม่ไม่ใช่หลวงปู่ทั่วไปที่บรรลุอรหันต์ไม่ใช่นาคราชไม่ใช่ครุฑ ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะไม่ใช่เทพทั่วๆไปนะคะหรือเทวดาพรหมทั่วๆไปสำหรับบทสวดนี้ต้องสำหรับ มหาเทพห้าองค์ขึ้นไปนั้นส่วนใหญ่คนที่มหาเทพห้าองค์ขึ้นไปคือคนที่บรรลุอรหันต์นะคะคือคนที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้นะ บทสวดนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะถ้าคุณฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันคุณสามารถย้อนคลิปเข้ามาฟังได้ บทสวดนี้ ใช้สำหรับถอนของคุณไสยขั้นสูง <coughs> ขับของคุณไสยมนต์ดำทุกอย่างได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยสำหรับแม่หมอเนี่ยแม่หมอจะใช้ ของบางอย่างช่วยถ้าคุณหาได้ก็หาถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหาได้จะดีนะ ของอย่างที่หนึ่งคือต้นพรหมจรรย์ ต้นพรหมจรรย์ภาษาจีนเขาเรียกว่า ต้นเสียงเช่าอะค่ะต้นเสียงเช่าถ้าคุณไปหาในอินเทอร์เน็ตนะคุณจะ search ได้ต้นอินต้นต้นเสียงเช่าหรือต้นพรหมจรรย์อันนี้คุณสามารถหามาปลูกไว้ในบ้านได้นะคะเอาไว้สำหรับขับคุณไสยได้โดยเฉพาะนะคะไล่ภูตผีมนต์ดำด้วยได้โดยเฉพาะ เอ่อคุณจะใช้ใบสดก็ได้หรือจะใช้ใบที่ตากแห้งก็ได้กรณีที่คุณปลูกเยอะๆแล้วคุณก็เอามา เอามาเอามาตากแห้งเดี๋ยวแม่หมอจะเอาตัวอย่างให้ดูนะ อ่า อันนี้เป็นชุดชุดคุณไสยที่แม่หมอเอาไว้ทำประกอบกับพิธีพิธีเวลา ทำน้ำมนต์นะคะเพราะบทสวดที่ให้เนี่ยเอาไว้สำหรับทำน้ำมนต์แต่ถ้าใครที่ปฏิบัติไม่ถึง ไม่ถึงระดับอรหันต์น่ะแล้วอยากจะ มีน้ำมนต์อาบอะค่ะเพื่อที่จะขับไล่วิญญาณทั่วไปอาจจะไม่ไม่ใช่ระดับเขมรขั้นสูงอะนะ คุณก็สามารถใช้ชุดเนี้ย ซึ่งชุดนี้คุณหาเองได้นะ เอ่อเดี๋ยวแม่หมอจะบอกวิธีนะคะก็คือ ใบแห้งๆเนี่ยคือต้นพรหมจรรย์นะคะแม่หมอก็เมื่อก่อนปลูกไว้เยอะเนาะแล้วก็เอามาตากแห้งเอาไว้นะคะเวลาใช้คุณก็จะใช้กี่ใบก็ได้นะเจ็ดใบเก้าใบกี่ใบก็ได้ต้นใบพรหมจรรย์เนี่ยหรือจะใช้ใบสดก็ก็ได้นะคะถ้าทำพิธีกันณตรงนั้นก็ใช้ใบสดเลยถ้าทำพิธีเพื่อส่งให้ผู้อื่นคุณก็ใช้ใบแห้งได้นะคะ อันที่สองคุณเห็นเม็ดข้าวไหมเม็ดข้าวนี้นะคะ เออ เม็ดข้าวเนี้ยมันดูเหมือนข้าวแกลบธรรมดาทั่วไปเนาะ เอ่อแต่มันไม่ใช่ข้าวธรรมดานะหนึ่งปีจะเกี่ยวได้หนึ่งวัน วันเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเกี่ยวได้นะคะวันนั้นคือขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด แล้วจะเกี่ยวได้เฉพาะสี่มุมของทุ่งนานะคะไม่ใช่เกี่ยวได้ทั้งทุ่งนะ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดหรือว่าคนจีนเขาเรียกว่าเช็คแหวะชิวเช็คนะคะถ้าคุณไปดูปฏิทินจีนน่ะมันจะถ้าคุณอ่านเลขจีนออกนะคะมันจะเขียนเป็นเลขเลขจีนแล้วก็เดือนเจ็ด เช็คแหวะชิวเช็คเดือนเจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำอะค่ะ ถ้าคุณอ่านภาษาจีนออกนะคะคนคนไทยก็ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด การเกี่ยวข้าวต้องเกี่ยววันนั้นวันเดียวคุณจะเกี่ยวเวลาไหนก็ได้นะคะเช้ากลางวันเย็นได้หมดแต่คุณต้องเกี่ยวเฉพาะสี่มุมของนาข้าวนะคะเท่านั้นคุณจะเกี่ยวเท่าไหร่ก็ได้เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยให้วางที่สูงนะคะตากให้แห้ง วางที่สูงตากให้แห้งแล้วเอาเฉพาะเม็ดข้าวมาใช้นะคะ ต้นพรหมจรรย์คุณก็ต้องปลูกไว้ที่โปร่งๆนะที่ที่ที่แบบว่าไม่ใช่ว่ากางเกงในตากทับอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเพราะมันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคุณต้องเอาไว้ที่สูงหน่อย เวลาใช้เม็ดข้าวเนี่ยคุณต้องใช้แค่เจ็ดเม็ดเท่านั้นนะคะห้ามเกินและห้ามขาดเกินไม่ได้นะ ไม่ไม่มีพลังขาดก็ไม่ได้ไม่มีพลังเพราะว่ามันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดคุณต้องใช้เจ็ดเม็ดเท่านั้นนะคะ อ่าแล้วก็ต้นทับทิม ต้นทับทิมนี้หาซื้อได้เนาะเอาไว้สำหรับพรมนะคะเอาไว้สำหรับพรม อ่าเนี่ยค่ะแค่เนี้ยคุณก็สามารถทำน้ำมนต์ได้แล้ว แล้วคุณก็เอามาล้างเอามาอาบเอามาพรมตามบ้านตามตัวคุณตามอาบคุณก็ได้ แต่ในที่นี้คือสำหรับวิญญาณทั่วๆไปนะคะวิญญาณสัมภเวสีทั่วๆไปที่ไม่ใช่พวกคุณไสยที่แรงๆอ่ะหรือไม่ใช่ที่พวกติดอสูรมานะ สำหรับสายสิญจน์นี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะสายสิญจน์นี้เป็นสายสิญจน์ที่แม่หมอผูกคาถาเอาไว้แล้วสำหรับ สำหรับช่วยพวก ระดับสูงๆเนาะ <coughs> ช่วงที่โดนหนักๆอะค่ะโดนหนักๆจริงๆอ่าทีนี้ถ้าคุณหาเองได้นะคุณก็หาเองแล้วก็ผสมน้ำสะอาดนะคะถ้าคุณจะใช้อาบก็เวลาอาบเนี่ยใส่ถังน้ำนะคะแล้วก็เอาไว้ลานลานนอกบ้านนะคะไม่ใช่ไว้ในห้องน้ำหรือในบ้านเพราะว่าเราต้องการขจัดของออกไปนะคะถ้าคุณไว้ในบ้านเดี๋ยวของมันจะเข้าบ้านอีกนะ เออเอาไว้ในเอาไว้นอกบ้านคุณอาบน้ำเสร็จแล้วคุณก็ไปตักสักสองสามขันนะราดตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบนี้ค่ะก็พอสักสองสามขันแล้วก็ ก่อนหรือว่าคุณจะทำแบบนี้แล้วก็ทำน้ำขันสะอาดแล้วก็เอาไปพรมพระของคุณก็ได้นะคะพรมพระพุทธรูปหรือว่าล้างล้างพระพุทธรูปวันพระวันอะไรเนี่ยได้หมดนะเพราะว่าของบางอย่างมันผูกมากับองค์ผูกมากับพระได้เพราะพระเนี่ยก็คือวัตถุใช่ป่ะ เขาสามารถที่จะผูกของอะไรเข้าไปก็ได้คุณใส่ใดๆก็ได้หมดเหมือนพวกตะกรุดเหมือนพวกอะไรก็ตามอยู่ที่ว่าคนทำเนี่ยเขาเจตนาทำเพื่ออะไร โอเคเนาะมันสามารถที่จะล้างสิ่งเหล่านี้ได้ ทีนี้ถ้าหากว่ามันเป็นของคุณไสยมนต์ดำขั้นระดับสูงมากอะ่ะคือโดนแบบไม่ใช่แค่ผีสองสามตนหรือสี่ห้าตนอันนี้ถ้าแค่สี่ห้าตนเนี่ยอันนี้ก็ได้ละหรือว่าล้างผีตัวภัยที่ผีลมเพลมพัดที่มันจะเข้ามาหาคุณอันนี้ล้างออกไปได้แต่ถ้าที่เขาเจตนาพุ่งมาหาคุณเพื่อที่จะ อัดของใส่คุณอะเพื่อที่จะทำให้คุณป่วยเรื้อรังก็ดีทำให้คุณถึงขั้นเสียชีวิตก็ดีเนี่ย หรือว่าเสียสติก็ดีอันนี้อาจจะต้องใช้คาถาคาถาเพิ่มแต่สำหรับคาถานี้ใช้ได้เฉพาะคนที่ ปฏิบัติบรรลุอรหันต์มี มหาเทพ ประจำกับคุณไม่ต่ำกว่าห้าองค์นะคะ อ่ะใครจะจดก็จดได้นะคะถ้าใครไม่จดคุณสามารถไปหาอาจารย์ท่านที่เป็นแบบนี้ได้เป็นเป็นมนต์ที่แม่หมอใช้ตลอดมานะคะที่ใช้สำหรับช่วยคน อ๋อขออภัยแม่หมอลืมใส่หูฟังแต่คิดว่าน่าจะฟังชัดอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หูฟังก่อน ก็ว่าลืมอะไร แต่คิดว่าที่ผ่านมาน่าจะฟังฟังชัดอยู่นะคะอ่ะเตรียมจดนะคะ คาถานี้เรียกว่าคาถาสวดทำน้ำมนต์ธรณีสารนะคะ เอ่อถ้าคุณยังไม่บรรลุคุณอย่าสวดบทนี้นะบทบทที่ทำน้ำมนต์ธรณีสารเพราะถ้าคุณสวดบทนี้จะเป็นการเรียกภูตผีวิญญาณเข้ามาหาคุณแทนนะคะ อาจำไว้นะคะ ถ้าคุณ ไม่สามารถที่จะบรรลุตรงนั้นได้ให้คุณทำแค่ชุดนี้ก็พอถ้าชุดนี้หาเองได้นะ คือไม่จำเป็นต้องมีสายสิญจน์ก็ได้ เพราะว่าเพราะว่าสายสิญจน์นี่มันเป็นสายสิญจน์ที่ผูกคาถาของแม่หมอนะคุณก็หาต้นพรหมจรรย์อะค่ะกับเกี่ยวข้าววันที่แม่หมอบอกขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดหรือว่าเช็คแหวะชิวเช็คนะคะสี่มุมของทุ่งนาเท่านั้นนะคะ เกี่ยวส่วนอื่นไม่ได้นะไม่มีผลนะคะแล้วก็ตากแห้งไว้ที่สูงแล้วก็ใส่กระปุกเอาไว้จะเอาไว้ตรงหิ้งพระก็ได้ตรงไหนก็ได้ต้นพรหมจรรย์ถ้าต้องการตากแห้งก็แขวนไว้ที่สูงนะคะอย่าให้โดนของต่ำๆหรือของเสื่อมๆนะคะมันจะทำให้เสื่อมได้ อ่ะทีนี้มาจดกันค่ะคาถาสวดทำน้ำมนต์ธรณีสารนะคะ แก้เคราะห์ ถอนคุณไสยขั้นสูงนะคะล้างอัปมงคล คุณไสยขั้นสูงนะคะหรือคุณไสยที่มาจากพวก อสูรซาตานก็ได้นะคะเพราะว่าภพนี้อสูรซาตานมีเยอะก็อาศัยอำนาจหมอผีเนี่ย ดึงผีที่มีอาคมแรงๆมาทำร้ายคุณนะอ่ะจดนะ เอ่อเวลาท่องเนี่ย มันจะ มีอยู่สามบทนะคะสามบทอ่าก็ตามนี้นะ อันดับแรกท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนี้ท่องสามจบนะคะ พอท่องสามจบปุ๊บคุณก็เริ่มท่องเลยค่ะ ก่อนก่อนท่องเนี่ยให้คุณจุดเทียนจุดเทียนนะคะ จุดเทียนแล้วก็หยดหยดน้ำเทียนอะ น้ำตาเทียนอะลงในขันน้ำขันน้ำที่คุณผสมชุดนี้ลงไปแล้วนะคะที่คุณผสมชุดนี้ลงไปแล้วร่วมด้วยนะ อ่ะ บทสวดคาถาคือ นะโมเม สัพพะพุทธานัง สัพพะเคราะห์เทวตา สุริยาจันทังปมุจจติ พุทโธจะเทวนัง พุทโธลาภัง ทาอิสติ โสโรลาหุ เกตุจะมหาลาโภ สัพพะทุกขา วินาศสันติ นะโมพุทธายะ นะโมเม สัพพะพุทธานัง สัพพะเคราะห์เทวตา สุริยาจันทังปมุจจติ พุทโธจะเทวนัง พุทโธลาภัง ทาอิสติ โสโรลาหุ เกตุจะมหาลาโภ สัพพะภัยยา วินาศสันติ นะโมพุทธทายะ นะโมเม สัพพะพุทธานัง สัพพะเคราะห์เทวตา สุริยาจันทังปมุจจติ พุทโธจะเทวนัง พุทโธลาภัง ทาอิสติ โสโรลาหุ เกตุจะมหาลาโภ สัพพะโรคา วินาศสันติ นะโมพุทธทายะ เสร็จแล้วคุณก็เอาเทียนจุ่มลงไปในน้ำนะคะอืม แค่นี้แหละค่ะ ถ้าคุณทำเป็นน้ำถังใหญ่ๆถังหนึ่งคุณก็อาบได้เลยอาบสักเจ็ดวันเก้าวัน สิบห้าวัน สิบเก้าวันหนึ่งเดือนก็แล้วแต่ว่า คุณอาการคุณหนักแค่ไหนนะคะหนักเบาคุณสามารถอาบได้เรื่อยๆนะคะก็คือทำเป็นน้ำถังใหญ่ๆเอาไว้เลยนะ โอเคเนาะอันนี้แม่หมอก็ ก็เป็นวิทยาทานเอามาเผื่อแผ่เนาะเพราะ คุณไสยปัจจุบันเนี้ยมีเล่นกันแทบจะทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพแล้วค่ะยิ่งระดับสูงๆนี่เขายิ่งเล่นกันเยอะเนาะแล้วเล่นกันแรงด้วยอันนี้ก็เอาไว้สำหรับปกป้องตัวเองเนาะเพราะ เอ่อถ้าคุณคุณสามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักเป็นวิทยาวิทยาทานต่อได้นะคะเป็นบุญเนาะเป็นบุญร่วมกันต่อกันได้ถือว่าช่วยคนเพราะแม่หมอคงไม่สามารถมาช่วยทุกคนบนโลกใบนี้ได้ แม่หมอก็เพิ่งจะมาอัดคลิปได้สองเดือนกว่าเองเนาะใครๆหลายคนก็บอกว่าทำไมดู YouTube มาเป็นสิบปีไม่เห็นเคยเจอแม่หมอเลยอ่ะแม่หมอดูดวงมาสามสิบกว่าปีก็จริงแต่แม่หมอส่วนใหญ่จะเปิดเป็นร้านเนาะดูทั่วไปก็เพิ่งจะมาอัดคลิปเนี่ยพอดีองค์เขาบอกว่าช่วยอัดคลิป <coughs> ช่วยคนหน่อยมันกระจายได้เยอะดี จริงๆแม่หมอหมดหน้าที่ตรงนี้ไปนานละอ่ะก็มาช่วยก็มาช่วยนะคะก็เพิ่งอัดได้สองเดือนกว่าเนาะก็สามารถแชร์ต่อได้นะ เป็นเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานช่วยนะคะ เออ เดี๋ยวนะแม่หมอน่าจะมีอีกบทสวดหนึ่งที่สำหรับให้ทุกคนได้ เออ เดี๋ยวแม่หมอดูก่อนว่ามีอีกไหม เดี๋ยวแม่หมอจดแป๊บหนึ่งนะเผื่อแม่หมอลืม อันนี้เป็นคาถาห้ามเลือด คาถาห้ามเลือดที่แม่หมอใช้ประจำเลยนะเป็นคาถาที่ ที่เวลาเราโดนมีดบาดโดนอะไรบาดเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่คงไม่ไม่ไม่แต่ก็ถ้าเป็น แผลเยอะๆเนี่ยคุณก็อาจจะต้องต้องถือศีลบรรลุด้วยนะคาถานี้ถึงจะเกิดผลได้ดีแต่ถ้าเป็นแผลเล็กๆน้อยๆคาถานี้ใช้ได้กับทุกๆคนนะคะเอ่อก็ที่ทุกๆคนที่ถือศีลเนาะ คาถานี้คือคาถาห้ามเลือดนะก็จะมีแค่สี่ประโยคสั้นๆนะคะอ่ะคุณก็จดนะ โอมฟ้าลาย สายฟ้าแกว่ง ฟ้าสี่แจ่ง ช่วยกูเถิดเสร็จแล้วก็เป่าที่แผล เป่าแบบเนี้ย แล้วท่องแบบนี้สามรอบนะคะเป่าสามรอบ แล้วไม่ไปต้องไม่ต้องไปทำอะไรกับแผลนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเลือดมันจะหยุดไหลเองนะคะ อืม อันนี้แม่หมอใช้ประจำค่ะปกติไม่ค่อยมียาติดตัวเวลาไปที่ไหนอะไรเงี้ยเป็นคน แล้วแม่หมอเป็นคนซุ่มซ่ามนะดูสิแผลนิ้วเต็มตัวเลยอันนี้ก็นิ้วแบบว่า นิ้วเกือบหลุดอันนี้ก็เนื้อเกือบหลุดก็ยังก็ยังก็ยังชาชาอยู่นะนี่ก็หลายสิบปีมาละคือเป็นคนที่มีแผลเต็มตัวจับมีดจับอุปกรณ์เมื่อไหร่จะต้องมีเลือดเมื่อนั้นแม่หมอก็ต้องมีคาถาเนี่ยประจำตัวห้ามเลือดไว้ก่อนอืม เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีเลือดสักเท่าไหร่โอเคเนาะเดี๋ยวแม่หมอมีมีมนต์อะไรจะให้อีกนะ อ่ะมีมีมีมนต์อยู่อย่างหนึ่งก็คือมนต์ค้าขายดีนะเผื่อใครอยากจะได้เนาะเผื่อใครอยากจะได้อันนี้เสริมไปให้นะคะ ก็ปกติไม่ไม่ค่อยให้คาถาใครนะไม่ไม่ค่อยจะให้คาถาใครแต่ก็คือแบบว่า แบบว่า YouTube เริ่มมีคนติดตามเยอะคิดว่าถ้าให้แล้วน่าจะกระจายได้ได้เยอะเนาะก็ก็เอามาเอามาให้กันนะเมตตาจิตให้กันเนาะ อ่ะคาถาขายของดีขายของดีบางคนอาจจะจะไปเชิญพระแม่นางนางกวักมาเนาะพระแม่นางกวักคุณก็ต้องเปิด เปิดเขาเรียกว่า เปิดองค์ให้เขาด้วยนะคะเชิญมาแล้วก็จุดธูปแล้วก็ถ้าถ้าคุณตอนคุณไปเชิญมาเขามีบทสวดให้คุณก็สวดตามนั้นนะคะเหมือนอ่าตีจูเอียเจ้าที่เจ้าทางก็ดีเวลาที่คุณเชิญมาหรือว่าคุณไปซื้ออุปกรณ์มาเขาจะมีบทสวดให้คุณนะคุณก็สวดตามนั้นเป็นการเปิดเปิดองค์เขานะคะเชิญเหมือนกับเชิญรับองค์เขาเข้ามาอืม อ่า ทีนี้อ่าบทสวดค้าขายดีเนี่ยเวลาสวดเนี่ยให้สวดสามจบนะคะแล้วก็ทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ด้วยนะคะสำหรับพรมพรม พรมสินค้าของคุณพรมหน้าร้านของคุณนะคะเรียกลูกค้านะวิธีการพรมทำน้ำมนต์ก็ง่ายๆนะคะอย่างที่บอกไปนะต้นพรหมจรรย์กับ เมล็ดข้าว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 แกลบข้าวเปลือกเนี่ย แกลบเนี่ยค่ะ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดนะเกี่ยววันนั้นนะคะวันอื่นไม่ได้ผลนะ อ่ะโอเคอ่ะมามามาจดบทบทสวดกันดีกว่าเนาะ บทสวดนี้ให้สวดสามจบนะ อ่ะ พุทธัง พาหุชะนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชามพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ โอเคนะคะ อ่ามีอีกบทหนึ่งนะคะ มีให้สองบท อันนี้ก็บทนี้สามารถช่วยให้ขายของดีก็คือสวดภาวนาเวลาเปิดร้านขายของนะคะ สวดสามจบทุกๆวันอ่ะ เอ่อถ้าสวดทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะ จะทำให้ขายของได้ดีนะ อ่าบทนี้นะคะ อีกบทหนึ่งนะ เตรียมจดนะคะ นะ มะ นะอะ นกนะกะ กอนอะ นะ อะ กะอัง อุ มิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะ โอเคนะคะ อันนี้สวดภาวนาเวลาเปิดร้านสมมติว่าคุณสวดมนต์เสร็จแล้วว่าคุณก็สามารถสวดบทนี้สามรอบได้ก่อนที่จะเปิดร้านทุกวันเนาะ โอเคนะอ่าแม่หมอก็ให้บทสวดเท่านี้ก่อนละกันจริงๆแม่บทสวดแม่หมอก็มีมีมีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่ใช้ประจำก็จะเป็นสวด ช่วยคนเรื่องคุณไสยเนาะดังนั้นเวลาคลิปแม่หมอเวลาลงส่วนใหญ่แม่หมอก็จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำเรื่องเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณในการช่วยภูตผีวิญญาณปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะแทรกไปตามคลิปเนาะก็ถือว่าคนที่มาฟังก็รับรับบุญและรับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ อ่ามันก็จะช่วยให้คุณแบบ มีพลังงานบวกมากขึ้นอ่ะสิ่งไม่ดีมันก็จะออกจากตัวคุณไปนะคะแล้วองค์เทพองค์อะไรเขาก็จะได้เข้าหาคุณได้ในที่นี้ก็ร่วมกับการถือศีลมันสวดมนต์ทำสมาธิวันละห้านาทีก็ได้นะคะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเนาะโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แม่หมอก็ค่อยอัดคลิปต่อไปให้นะคะต่อไปก็น่าจะเป็นราศีอะไรเอ่ยราศีเมษเนาะไม่ได้อัดเมื่อวานนี้ แล้ว random แม่หมอก็ยังคิดไม่ออกว่าจะอัด random หัวข้ออะไรดีไม่รู้ว่าแฟนคลับอยากให้อัดอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเผื่อแม่หมอก็จะได้อัดให้ได้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์และขอให้บทสวดนี้มีพุทธคุณมีอำนาจช่วยเหลือคุณและทุกๆคนได้นะคะขอบคุณค่ะ